Bonjour les enfants! Bonjour! Alors, on joue le fini la télé? Oui. est <laughs> Parce qu'on a fait des bêtises! Quelles bêtises Des bêtises comme un. comme ton de l'eau en et oh, en bas! Ah, alors, et toi, tu, tu sais pourquoi? Bah, je te... Ça, Ça, je sais pas bien, ce sais Ah, parce que tu sais pas! Ah, C'est bon? trop bêtise! นกแบบตีเยอะขวบตีเยอะล่ะมันพาเอานำมาใส่ทุกบอลเหรเอานำใส่ในห้องทุกบอลเมื่อวานนี้ไม่ใช่ใครเป็นคนรุ่นเสร็จิ้นใครเป็นคิ้นใเป็้นทุกบิตที่สิ้นไม่ใช่ัวร์ เออเสียซะปาเตเลียมเหมือนี้มือนี้มืออื่นไปหองเฮียนมืออื่นไปหองเฮียนโอเคมืออื่นไปหองเฮียนมืออื่นเซเดมังไปหองเฮียนเสร็จกว่าไปหองเฮียนว้าเดมังวาเลคอนมืออื่นไปหองเฮียนอ่ะพอื่นังอาทิตย์อ่ะพรโอเคในหนึ่งสัน

Wow, wow c'est magnifique ça! C'est mm -hmm. noir! Attention, que tu dit sais ça? On va faire une soua, la soua c'est Kin, vanne. Si tu mets à côté le tir, le tir va manger. Non, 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 pas à côté du tir! Tu veux que le turc?

อยู่กับลูกสุกงสีมเสือเซนเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้วันเสอบสอที่บมีเวลาเฮ็ดอย่างเลยเวลากินข้าวกับบะมีสติกเอ่อตอนเสาเมียนเครื่องเล่นเฉลี่ะฟังมามาเบอกมือตอนเสาสติกอันเมียนเครื่องมีหัวใหญ่หระอบัตโอเคบอกลูกไปลิ้นทางเถิงโอเคโอเคไปลิ้นทางเถิงเอากองนำไปกองหนึ่ง ประมาณหลังจากสติกเห็นแล้วหระลูกสายบอกมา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 กาติชาเฟเดอร์เฮดบอดี้ถึงสติกไปเบิ่งเปียกมืดบอลหนอนสติกก็เลยว่าเฮดอันทำเฮดโดเนั่นทำโหนนั่นนึงบอลแล้วมืออีกตะแลงสติกกับพักพอนอยู่ทางถึงลกมาลิ้มอยู่ลุ่มประมาณสติกก็่านสสามสิบนาทีลกมานำทุกบอล พวกก็นั่งลิ้นเกมบ่เห็นซะติก็ยักหายแล้วมานี่ก็เลยว่าเออนะทํโทษโดนที่สุดมื้อวันนี้เบิ่งแปบนี้ตื่นมามื้อเช้าก็เลยว่ากอกๆแกะๆอยู่นีมามาเว้าหยังเข้าใจบ่มามาเว้าหยังมามาเว้าว่าแกนี่กกะซะเฮ็ดบ่ดีบ่ดีนี่สบ่ดี

คนนี้ลราเริ่มก่อนตลอดก็มองเสรต,ตลอดคนนี้<โ>อ,อินเซป้ามาแพรอะเขาเอานาตบมามาฮะฮะเออเออ๋ออเนี่มา,มาสีสวงเอามาจีบมาเท้าม่เท้าม่าเท้าม่เท้าเบิ่องอะไรตบจ้ะเอมาจาบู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 อยูบอ่บรไหารหน้า

พักผ่อนคือกันพักผ่อนเป็นอย่างต้องมานั่งอยู่ไกลๆมาๆตลอดนะขื่ออยู่เลยพักผ่อนจะเขาพูดว่า j u s i d Tendu i Tendu ไปลินไปไปลินไปกริไปลินไปมาช่วย้เป็นยัง Ça veut dire quoi, non? Non, cabo. bon, bon, ben bon, mais ça veut, dire, ça, veut dire, ça veut dire, je veux pas. Ah bon? Je veux pas. Ok, si tu n'as pas joué, je, je, je joue pas. Ah, tu es condé que non, c'est pour les enfants, maman. Il y a beaucoup de travail aussi, Ça Ça Quoi grand Ça mais... veut hum? dire quoi, grand Quand il met, j'ai beaucoup de travail pour moi, à moi. Ça veut dire. Quand maman, c'est à moi. Ça veut dire quoi, grand Comme ça, le coussin, c'est à moi. Ça c'est quand il met, quand il met, à moi. Mais... <laughs> pour les bébés, pas pour les grands. น้าใหญ่ก่อนมามาน้าสา้ำคัญล่ะเนาะลูกสาวเหรอเป็นคนที่มีคิ้วงามทุกคนได้คิ้วพอมันเนาะคิ้วฝรั่งเขาเป็นแบบแบบโบตรงแต้มเลยสินะเบิง้งแบบเออคิ้วแบบเออสุดยอดคิ้วงามงามพี่บายบายจ้ะเดี๋ยวพบกันบ๊ายบายบ๊ายบายบาย,บาย อากาศดีดีทุกคนวันทิตย์สดใสเมื่อกี้ไปยางกับลูกอยู่อันแคมทางเห็นป้อถ้าคนที่ติดตามสาติ๊กสิวเนะาะสติ๊กมักกันตอนที่เห็ดเบียร์แลสติ๊กมาเอาอันนี้อยูกกย่ไกลไกแคมทางแซบแซบสำหรับสติ๊กแต่คนอื่นแซบบอกหนูแต่มันสมแซบกินกับสมบักแซบไม่นำเต็ม น่าจะเป็นผุ่นแดงรู้สึกเหรอวัดแฉบอืม เมร่อใส่ใหม่ถ้าใส่ใหม่สุกคนจะได้ยินเสียงขวบกวบชมปีนี้มากค์คุณมีหลายทุกคนจะแหงกินฮึ เทีนี้บางเหี่ยมันสิได้กลิ่นเนาะมันสิขึ้นนะเสียกิวทิมแซ่ะทีนีู้กวก็ถ้ามันขึ้นแล้วมัได้กินเ <c oughs> ข็ดแข็เบังเด็กน้อยนี่ใส่มาหน่อยสยองต,ตัว Ça a failli faire crack là. Quoi? La pomme tombe. Papa? Katisha, Ça, c'est un c'est C'est quoi encore, Katisha? Il a fermé 隔壁下句谁？笨笨。